ต้องการตกแต่ง ก่อนอื่นนะฉันต้องการครีม เทใส่ชาม และจากนั้นก็ตีจนตั้งยอดหนา
อะฮะ
ใช่แล้วล่ะ พอดีมาก ทีนี้ก็ใส่ผงโกโก้นิดหน่อย และผสมให้เข้ากันกับครีม นี่มันสมบูรณ์แบบ และจากนั้น
Hmm.
ก็เอาช้อนมาและตักใส่แก้ว มันต้องอร่อยมากๆ ฉันรับประกันได้เลย
อะฮะ
และจากนั้นก็บีบวิปครีมลงไป และยังไม่หมดนะ
Hmm.
เราต้องตกแต่งด้วยช็อกโกแลตสุดโปรดของฟีบี้ ใส่คิทแคทลงไป และจากนั้นก็โรยด้วยสปริงเกิล
อะฮะ
มันอร่อยเกินบรรยาย และก็สวยงามมาก ฉันคิดว่านี่คือโกโก้ที่ดีที่สุดเลยที่ฉันเคยทำมา เสียบหลอดลงไปเท่านี้ก็ลองได้แล้ว